ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะเจอเจอกันเวลาเดิมเลยนะครับผมนะฮะสี่โมงครึ่งตรงนะครับผมนะเดี๋ยวนะฮะสี่โมงครึ่งตรงเป็นยังไงวะโอ้โหกูบ้าหรือเปล่าเดี๋ยวครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาหลักนะครับผมนะขอชี้แจงเรื่องของ Discord สักนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะ Discord ของพี่ตอนนี้นะครับผมนะฮะเป็นที่รองรับสำหรับใครหลายๆคนนะครับผมนะที่กำลังหาเพื่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการลงดันนะครับผมนะฮะตีเจ้าทะเลหาเกาะรับหรือว่าจะเป็นการทำเผ่าต่างๆนะครับคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับผมนะที่กำลังมองหาเพื่อนนั้นนะครับผมนะแนะนำ Discord ของพี่เลยนะครับผมนะฮะสามารถร่วมจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชมและในคลิปวิดีโอของเรานะครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลพระนะครับผมนะที่สามารถเปลี่ยนสีได้ในยามที่แปลงร่างนั่นเองนะครับผมนะฮะหลายคนคงสงสัยนะครับผมนะฮะว่ามันเปลี่ยนสีได้จริงไหมนะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นผลโมจิก่อนเลยนะครับผมนะจากเดิมนะครับผมนะมันเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมนะทางด้านของผลโมจิของเราแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนจะมีการเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับผมนะตามสีฮาคิเกาะที่เราใส่เลยนะครับใส่สีแดงก็เป็นสีแดงใส่สีส้มก็เป็นสีส้มนะครับผมนะใส่สีชมพูก็เป็นสีชมพูนะครับผมนะพูดไม่ชัดแต่ล่าสุดนะครับผมนะฮะเหมือนจะมีการแปลงร่างของพระนะครับผมนะที่สามารถเปลี่ยนสีได้นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวดูซิว่ามันจะเป็นเช่นไรนะครับผมนะก่อนอื่นเลยขออนุญาตไปสุ่มผลกันก่อนนะครับผมนะฮะก็ไม่ได้สุ่มผลมานานคิดถึงคิดถึงคุณผู้ชมโอเคพร้อมนะครับผมนะขออนุญาตสุ่มผลหน่อยละกันนะครับผมนะฮะไม่ได้สุ่มมานานนานนะเฮ้ยคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะสุ่มนานนานแค่ไหนก็เกลือเกลือเหมือนเดิมโอ้ยสุ่มใหม่ไม่เกรงใจใครได้ผลหนามมาอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะขออนุญาตทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้ก็มาเอาไปเลยนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมมาดูซิว่าผลพระจะแปลงร่างเปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะครับผมนะฮะไปกันเลยครับตัดภาพมานะครับผมนะตอนนี้ทำการเปลี่ยนสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเมื่อเราแปลงร่างเป็นพระปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีสีเขียวออร่าแบบนี้เลยนะครับผมนะฮะถามว่าสวยไหมก็บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับคุณผู้ชมฮะบอกเลยนะครับผมนะสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะครับผมนะมันจะเปลี่ยนตามสีฮาคิเกาะที่เราสวมใส่เลยนะครับผมนะฮะตอนนี้คือพี่ใส่สีเขียวอยู่ก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมฮะอ่าโคตรเท่เลยครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นดูละกันนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมาเป็นทางด้านของสีแดงกันบ้างนะครับผมนะฮะก็เป็นสีที่ใครหลายๆคนนั้นน่าจะชอบเลยนะครับผมนะฮะสำหรับสีแดงของเรานะครับผมโอ้โหมีออร่าสีแดงแบบนี้บอกเลยว่าเหมือนฮาคิราชันมากๆนะครับผมนะสำหรับผลพระของเราโอ้โหสวยงามมากครับคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะครับผมนะฮะความเท่มันไม่เกรงใจใครเลยนะครับผมนะน้องๆเออนะครับและต่อมาเป็นทางด้านของสีน้ำเงินของเรานะครับผมนะฮะบอกเลยว่าก็เฟี้ยวไม่น้อยกันเลยนะครับผมนะฮะสำหรับสีนี้ถ้าใครชอบสีไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะโอ้โหโคตรเท่คุณผู้ชมฮะต่อมาเป็นพระสายแบ๊วกันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นสีชมพูนะครับอุ้ยไม่ใช่สีชมพูนะครับผมนะฮะโอ้โห เป็นสีหวานเย็นแหม่แห่น่ากินน่าลองชิมซะเหลือเกินนะครับผมนะฮะเออซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมนะเอาจริงๆคือมันมีหลายสีมากๆนะครับผมนะแล้วแต่เราจะเปลี่ยนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับผลพระของเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้เหมือนกันนะครับผมนะฮะใครว่าผลโมจิเปลี่ยนสีได้อย่างเดียวผลพระเราก็เปลี่ยนได้นะครับผมนะฮะหลายคนคงสงสัยใช่ไหมครับผมนะว่าพี่ทำได้เช่นไรนะครับผมนะในการเปลี่ยนสีผลพระบอกเลยก็ได้นะครับผมนะฮะว่าเป็นการใส่ฟิลเตอร์เอานะครับผมนะฮะพี่ไม่ได้ตั้งใจโกหกหรือว่าตั้งใจจะหลอกคุณผู้ชมนะครับผมนะแต่ว่าเป็นความคิดที่แบบว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งผลพระมันสามารถเปลี่ยนสีได้เนี่ยมันจะเป็นเช่นไรหรือว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมนะแค่ทดลองทำดูเฉยๆอย่าโกรธอย่าเคืองกันนะครับคุณผู้ชมว่าสรุปก็คือนะครับผมนะผลพระไม่สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมนะเปลี่ยนได้แค่ผลโมจิเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมนะคุณผู้ชมอยากให้มันมีผลพระเปลี่ยนสีได้แบบนี้หรือเปล่านะครับผมนะถ้าอยากให้มีอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนะฮะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับโคตรเท่เออ
So you're still thinking.